ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมฟีโน่ แล้วผมก็จะมาทำคลิปทดลองนะครับ เพราะว่าผมอยากรู้วิธีการกำจัดแมนดี้ใน add-on ที่ผมโหลดมานะครับ โอเค แล้วนี่ก็คือแมนดี้ ซึ่งดูหน้าแมนดี้สิ แล้วไอ้ขวานทอเนี่ยมันใช้ได้จริงนะครับ ดู อ้าว เดี๋ยว มันไม่กลับมาแล้วเหรอ โอเค กลับมาแล้ว โอเค สุดยอด ผมลองเอามาสู้กับ อืม โกเลม เอาทิ้งไปนี่ โอเค ผมจะสู้ ผมจะให้มันสู้กับโกเลม ดู เพราะว่าผมอยากรู้วิธีกำจัดมัน อ่ะ มาสู้กัน นั่นแหละ อ้าว แม่งโดนไล่เฉย เฮ้ย แมงมุมมาเกี่ยวอะไรด้วยวะ เดี๋ยวไปไปเอาขวานทอก่อน สิ่งนี้จะฆ่าแมงมุมได้อย่างแน่นอน นั่นแหละก็เดี๋ยว แตก โอเค จะลองกับตัวอะไรอีก ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมจะลง add-on Mutant Zombie มาแล้ว Mutant Zombie วางแล้ว มันตีกันหรือเปล่า มันนั่นเลยครับ Mutant Zombie ตีแล้ว เดี๋ยวผมเอาขวานทองออกมาก่อน คำรามแล้วครับ แล้วมันเสก spawn ออกมาแล้วครับ spawn ไอเออแม่งตาย มีลูกน้องแต่ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย แม่งฆ่าลูกน้องจนหมดเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ มันวิ่งวนทำไมอะครับ ดูก่อน โอ้โห ตีครั้งเดียว ยังโหด มันตี Mutant Zombie แล้วครับ มันตายอีกรอบนึงแล้วครับ ถ้ามันตัวสลายคือผมจะหา ผมจะลองวางอีกสองตัวนะครับ โอเค สองสามตัว หนึ่ง สอง สาม โอเค เอาขวานทองอ่ะ เฮ้ย มันตีแล้วกัน เอ้ย มันตีกันแล้ว ดู Mutant Zombie ทุบนะครับ อือหือ Mutant Zombie dead แล้วนะครับ เอ้ยสิ ตายไปแล้วหนึ่งชีวิต เดี๋ยวตัวนี้ก็ลุกขึ้น แล้วไปลุมตัวนั้นต่อนะครับ แล้วมันก็เสกแล้ว มันเสกซอมบี้ตัวเล็กๆ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ โอ้ขอโทษ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อืมฆ่าแมนดี้ นั่นแหละ มาทำไมวะน่ะ เออ ขอนกลับมา ฮึบ ผิว กลับมา โอเค โอ้มันล้มไปแล้วครับหนึ่งตัว mutant ซอมบี้ mutant ซอมบี้ตายไปแล้วหนึ่งตัวครับ มีซอมบี้เด็กมึงมาทำไม มึงมาอือหือขวานทออ่ะกลับมาโอเค ดูนี่สิ ไอ้ นั่นแหละสู้กันเลย ทำไมมันไม่ตายสักทีวะเนี่ย ไอ้บ้า ค้อนกลับมา เอ้ยขวาน นั่นแหละเอา mutant ซอมบี้ตาย อย่าตายนะเพื่อนหายไปแล้ว อย่าตายนะฉันยังเชื่อว่านายยังทำได้ นายต้องสู้กับมัน โอเค ผมขอเป็นตัวอื่นละกันผมจะไปลบ add-on ของนี้ทิ้งผมจะเล่นเป็น add-on ของก็อดซิลล่าแล้วกัน โอเคมาแล้วทำไมดูจบเร็วเกินไปอะ เอา mutant ซอมบี้ออกไปผมขอไปเอาตัว คิงคีโดล่ากับก็อดซิลล่ามาก่อนนะครับ โอเคผมจะเสกก็อดซิลล่าหนึ่งตัวนะครับ โอเค ผมจะเอาขวานทอเอาขวานทอมา มันใช้สายฟ้าได้หรือยัง โอเคยังใช้ไม่ได้เอาค้อนกลับมา ดูเหมือนว่ามันยังไม่ตีกันนะครับ แล้วแมนดี้ล่ะ เจอที ไม่โจมตีเลยนะ เจอพี่ก๊อตแล้วไง ฮะพี่ก๊อตซิล่าทำไมไม่ตีอ่ะ ทีเจอตัวอื่นแม่ง mutant ซอมบี้มึงเก็บเรียบหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย แน่จริงมึงก็ตีพี่ก๊อตดิ เออ งั้นผมต้องวางคู่คู่ปรับ ชื่อว่ากิงกิโดล่า เป็นมังกรสามหัวนะครับ ดูเหมือนว่าแมนดี้อยู่ใต้ตีนวางกิงกิโดล่าดูเหมือนว่าตอนนี้สู้กันอยู่ครับสายฟ้าฟาด โดนแมนดี้แมนดี้เดินไปหาก็อดซิลล่านะครับก็อดซิลล่าเสกสายฟ้าใส่ตัวเอง เป็นเหี้ยอะไรวะ แมนดี้หยุดทำไมครับ แมนดี้เขาไม่กล้าตีพี่ก๊อตนะครับ แต่ก็โดนกิงกิโดล่าทำร้ายนะครับ เอาไปขวานทอกลับมา เชี่ย ไม่มีประโยชน์แล้ว เหมือนตอนนี้ แมนดี้จะตีพี่ก๊อตแล้วนะครับโอ้ยพี่ก๊อตตายครับ เฮ้ยเอาจริงดิพี่ก๊อตตาย เฮ้ยกูขอโทษขอโทษขอโทษแมนดี้ อย่าไปฆ่าพี่กิงเลยแต่กูจะฆ่ามัน อ้าว ขวานกูกลับมาโอเค ยายขอฆ่าแป๊บนึงนะครับ โอเค กิงกีโดล่าตายเป็นที่เรียบร้อย ปกติมันจะโจมตีทุกอย่างเลยนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวผมไปโหลด เอ้ยผมจะไปเอา add-on แมงมุมมา โอเค โอเค ผมเอา add-on แมงมุมมาแล้ว ว่าง มันน่ากลัวมากเลยนะครับ มันจะค่อยๆ นั่นแหละ โอ้โห น่ากลัวมาก เฮ้ย แมนดี้โจมตีแล้วครับ เฮ้ย มัน spawn แมงมุม แมงมุมที่มันยิงลูกดอกได้ แมงมุมเวฟครับ แล้วมันก็เสกแมงมุมที่ยิงลูกดอกได้นะครับ ดูความแหลกของเครื่องผม นั่นแหละ ฆ่ามัน ฆ่ามันให้ตายเลย อ่า เฮ้ย เอาจริงดิ ฆ่าลูกแมงมุม มึงตีแมงมุมที่ยิงลูกดอกได้ ดูพวกมันหนีกันหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ยังหล่อที่เลย งั้นอยากเจออะไรที่โหดๆกว่านี้ไหม <laughs> หนึ่ง สอง สาม มา มา มาแล้ว อื้อหือ อย่างน่ากลัว มันโดนตีแล้วครับ เอ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ ฝน เอ้ย ไม่ใช่ ผมเสกมาสามตัว อีกตัวหายไปไหนวะ อูอยู่ข้างนอกดิ อืม เอามันหาย เข้าไปในนี้แล้ว โดหู ตอนนี้แมนดี้กำลังสู้นะครับ สู้ไปสู้มา ไม่รู้ว่าใครจะชนะแล้ว อีหน้าตาน่าเกลียดอ่ะ มันต้องเข้ามาเลยนะ แวบเข้ามาเลย ไม่ต้องปีน คุณกลัว เออ นั่นแหละแมนดี้ฆ่ามัน เอ้ย ไม่ใช่ แมงมุมฆ่ามัน กูไม่รู้ว่าใครจะฆ่ามันได้แล้ว นอกจากพวกแกเนี่ย เออ เออ มันนานี่ ขึ้นเร็ว ปีนขึ้น มาเตรียมพร้อมที่จะสู้กับแกแล้วนะ เร็วๆดีวะ โอเค มาเสกลูกมาแล้วครับ ลูกมันก็โดนตีทีเดียวตาย งั้นผมจะฆ่ามัน แค่ผมตีมันก็ตายแล้ว นั่นแหละฆ่ามัน ไอ้แมงมุมฆ่ามันเลย กูไม่รู้ว่าใครจะหยุดมันได้แล้ว ถ้าไม่ใช่แกะออกไปลูกแมงมุม มันตายค่ะ เอาไม่ใช่ มันไปดวนตรงนู้นแล้วครับ มึงก็ไม่ตายบ้างเลยนะแมนดี้ ไอ้น้ำหมึกน่าเกลียด ฆ่ามัน เฮ้ย อย่าบอก กูนึกแม่งจะฆ่าได้วะ แต่กูคิดผิด เออ ขอบคุณที่ช่วยฆ่าลูกแมงมุมกูกลัว โอเค เดี๋ยวผมไปเอา add-on อื่นมาครับ โอเค มาแล้ว ดูเหมือนว่า skill สายฟ้าของผมจะใช้ได้ โอ้โห เฮ้ย มันใช้ได้แล้ว ฆ่าสลามตรงนั้นซะ ดึงกลับมา มันแยกร่างแล้วมันก็โดนเผา <laughs> โอเค ผมเอา add-on พวกสัตว์ประหลาดมานะครับ ขอหาไข่แป๊บนึง โอเค ผมเจอ monster ที่น่าจะฆ่ามันได้ ตัวนี้มันสู้กันไหม เฮ้ย เฮ้ย ใส่มาสองตัว ดูซิว่ามันสู้กันไหม โอเค เฮ้ย มันสู้กันแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห โอเค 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 ดู โอ้โห มันฆ่าวิเลเจอร์ที่เป็นร่างยักษ์ได้ อีปล่อยขึ้นฟ้าแม่งเลย จัดการมันให้ได้